ยืมอะไร
ไปทั้งทุ่งนาเลยเหรอ
ยืมอะไร
เป็นทุ่งบ่ต้นทุ่ง
ตุง
ตุง
ตุง โอ้คนยืมจะมายืมตุง
ตกยาวจะยืม
ยืมทุ่ง
ตุงตุง
จ้า
อันนี้มะนาว
จ้า
โอ้มีมะนาวมาฝากด้วย
จ้าพอดีขาดแคลนมะนาว
มะนาวบ้านหนูเลยนะพี่แอนถ้าไปก็แวะเลยบ่ได้ซื้อแล้วค่ะเพราะว่าที่บ้านมันหลายค่ะ
ค่ะ
ตุ้งบ่ดูซิเลอร์บ่คืออยู่ดอกซิเลอร์บ่นี่
ค่ะ
โอ้อยู่พุ้น
เก็บของ
ที่เก็บของใช่
ตุงที่เราประดับประดับงานองค์ปู่
แอนเอาภาษาบ้านเฮาเนาะ
ถ้าคราวหน้ามาก็แวะสัก50 บาทเด้อช่วยอุดหนุนมะนาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แอน
จ้ะเดี๋ยวจะเอาไปไว้โรยรอบบ้านก่อนงู
อ๋อเดี๋ยวดูจิเกี๊ยวมาให้ค่ะเดี๋ยวให้เป็นถุงใหญ่ๆเลยค่ะ
ตุงอยู่ไหนล่ะ
เอาไปไว้
ไปป้าไปเอาป้า
ป้าอยู่ไหนป้าแตน
ป้าอยู่ในบ้าน
อะไรก็ผู้ใหญ่มา
แต่ว่าเป็นยังเขาเขียนไปตามเส้นที่เราแล้วนะคือใครเขาจะออกแบบอะไรนะมันก็เขาจะรู้จักเป็นเส้นเป็นเส้นไงเส้นนี้เส้นนี้เอาแบบนี้แหละ
ครับ
มันกาโอเคอยู่แต่ว่ามันใช้เวลาหลังบุญไปแล้วมั้ง
ไปตามย่ามา
ขอตัวแล้วครับ เอาตุงของลุงหายเป็นไรของลุงดับเอ้ามันร้อนเหรอหนึ่งสองสาม
เอาเลย
ดูก่อนนะคะ
จ้า
โอ้
พอดี
นี่นะฮะตุง
ตุง
แถวนี้เขาเรียกอะไรอะ
ใหญ่แมงมุม
เย็นแมงมุมเย็น
ใยแมงมุม
ลุง
ภาษาบ้านๆพี่ภาษาบ้าน
ภาษาบ้าน
อันนี้ตุงใหญ่
โมบายลุง
อันนี้ตุงใหญ่
เออถ้าภาษากลางเขาเรียกโมบาย
ใช่ครับ
อันนี้ใหญ่ อันนี้ต้องเอาตั้งสูง อันนี้นะ
โอ้อันนี้ต้นใหญ่
แล้วก็แต่ว่าอันทางล่างน่ะน้อย อันนี้น่ะสูง
ของต้นใหญ่ไอ้ต้นที่เราติดรอบลานองค์ปู่ข้างบนนะฮะ
จ้าอ่ะเอาเลย เอาไปเลยไปส้มเอา
ครับซ่อมน้ำ
อืม
จ้า
โอเค
จ้าจ้า
โอเคครับ
โอ้ยท่านพ่อเขาจะเอาพุ่มทักท่านพ่อมันรด
ใช่
เอาพุ่มห้อยเอา
แม่นชุเจ้าเอาอันไม้ไผ่เด้อตัดไม้ไผ่มาจังได้ยก
มันจะทนเนี่ยมันเป็นพุ่มห้อย
อันนี้มันเป็นอันใหญ่กว่านี้นะ
แม่อันใหญ่นี่
ดูก่อนนี่ถ้าจะเอาแบบนี้นะ
เออบูยาเขาก็เลือก
เอาไปแล้วเขา
เลิกเอาเลิกเอา
นี่เขาก็ใส่
มาจากหลายที่
ซ่อมซ่อมให้
มัน มาจากหลายที่
จากนาแกจาก FC อีกหลายจังหวัด
ค่ะ เพื่อนส่งมา
ลูกบาทได้มายืมฮอดลุงเนาะ
จ้า
ฮะ
มันทำไม่ทันพี่เสือปีนี้ยืมไปก่อน
อ๋อ
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาเรียกว่าเป็นการ
ไปยืมกันมา
แบ่งบุญซึ่งกันและกัน
ใช่ ค่ะ
โอเคครับ
อย่าลืมไปร่วมนะคะวันที่19นะ
จ้า
ไปม่วนน้ำ
19 ตุลา
ใช่ค่ะ
19 20
ใช่19จะเป็นวันรวมนะคะ19จะ
แล้วการแสดงมีอะไรบ้าง
หมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง
ครับกลางวัน10 โมงถึงบ่าย 3 โมงพี่เสือ
โอ้
จ้า
ดาวค่ะ
นี่กิจกรรมสอย
สอยดาวนะคะ กิจกรรมสอยดาวคุ้มค่ามาก
<laughs>
นาฬิกาเรือนละ 6,900
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกซอยเอาตะกร้านี่ก็พอ
ตะกร้า
สนับสนุนมา
ใช่
เอาตะกร้าก็พอจ้าเอาตะกร้าก็พอ
คุ้มค่ามากสอยดาวก็อยากฝากเลย FC ท่านไหนอยากฝากพี่เสือไปสอยดาวก็ฝากได้นะคะ
จ้า
ตะกร้า 20 บาทค่ะพี่เสือ
ราคาเดียว20
โอ
บาท
ใช่ราคาเดียว
้
20 บาทมีตะกร้าหวาย
คุ้มคุ้มคุ้ม
มีตะกร้าหวายนะคะ ตะกร้าหวายใบละ 450 นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ ตะกร้าหวายพัดลมก็มีนะคะ พัดลมราคา
จ้ะ
600 บาทนะคะ
กองข้าวเนาะ
กล่องข้าวก็มี แล้วก็ผ้าถุงนะคะพี่เสือ เยอะแยะมากมายมีตั้ง
จ้ะ
เปเยอะเปเยอะเป
เป้าไว้ว่า ตอนนี้รับบริจาคมีตั้งเป้าไว้
เป็น
2,000 นะคะ ตอนนี้ 2,000 ชิ้นนะคะ 2,000 เบอร์ แต่ว่าตอนนี้ได้ 1,500 ค่ะ
อืม
แต่ถ้า FC ท่านไหนอยากร่วมบริจาคก็เชิญได้นะคะ ค่ะ
ได้จริง
เอา ร่วมบุญ เราไปก็ได้เพราะว่าร่วมบุญด้วยกันจะได้บุญด้วยกันนะคะพี่เสือ ค่ะ
ต้องมันว่า Happy Birthday ป่ะโอ
อืม
เออทำไม
Happy birthday
เอาวันเกิดมื้อนี้เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่แต่เพิ่นมีเป่า
เมื่อวาน
โอ้
เพิ่นมาเป่าเดี๋ยว
มีว่าเมื่อวานได้แต่ว่าเอ๊ะก็เบิ่งอยู่บ่มีกิจกรรมนะ
ไปย้อนหลังตลอดอ๋อนี่
ก็ ถ้าอวยพรให้อยู่
มีกระเป๋าน่ารัก
เออน่ารักเพิงแอบ
เดี๋ยวย่าที่
ปลาปลายายใดได้ดิเด้อ <laughs> อันมื้อนั้นน่ะ
ถือ สีนี้พอดี
อยากได้อยากได้เราได้เพิงบัดนี้
บ่อัน
เออ
มันเป็นตะแพง
ว่าสิถามอยู่ว่าปลาเยอะได้แบบใดแต่ว่าอันนี้หนูเอ็นลายคอคือ
ก็งามพอดีไปบุญ
แต่สีนี้มันโอเคไง
ไปบุญกฐิน
สีสวย
น้ำมักสีเขียว
โอเค
มา
นี่ไหน
เอาถ่ายรูปบ่ได้
ถ่ายอะไรถ่ายอะไร โอ้
จะถ่ายรูปไป
น่ารักเชียว
น่ารักพอดีเลย
อันนี้ เดี๋ยว เอ้ย กำลังจะขึ้นไลฟ์สดช่องมนโอม
เมีย
ไอช่อง
อ๋อ
นบ่
ไทยไทยก็โอมเพราะวันนี้วันเกิดก็เลยจะไลฟ์ช่องไทยโอก็โอมซะหน่อย
ไทเกอร์โอมันเกิน
วันนี้พี่นิดเอา
อืม
วันนี้มานั่งพี่นิดมานั่งพี่ก็ได้
ค่ะไปค่ะ
ทำงานนะตัดคลิปทุกคน
อันนี้นะของคุณแม่สาครนะคะฝากมา
อ๋อแม่สาคร
เรียนค่ะอันเพิ่นซื้ออัน เพิ่นซื้อโครงมาให้นี่แม่บ้านนี่ก็เลยสานให้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
สวยนะคะตัวนี้เป็นลายขอใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ เนาะ ค่ะ
ทำ
ใช่
คล้ายๆ
สวย
ค่ะลาย
ตัวเอส
มาก
คอ
เห็นเลยว่าเป็นลายขอ
หนูก็ว่ามันอันนั้นนะคะเพราะว่าลายคอที่อันเพิ่นพระราชทานมาก็เลยเอาลายคอมาให้ป้าดีกว่า
อืม
นี่ไง
ลาย
หนูว่ามันจะงาม
ขอ
พระราชทาน
นะเพราะว่า
ให้มีโชคมีลาภนะคะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้ของกรมแม่บ้านอันนี้อันนั้นเองสานเอง
อ๋อกลุ่มแม่บ้านสานเองโอ้ทำสวยด้วยนะ
ว่าเอามาให้ป้า
สวย
โอ
ใส่ของที่ก็ค่ะอันนี้คุณ
้
อ่ะใส่พาวเวอร์แบงค์ป้าเอ้ย
แม่สะพรเพิ่นซื้อโคกมาให้หนูก็ถ้าทำให้ป้าแตนน่ะ
อันนี้
กลุ่มแม่บ้านสานให้ฟรีไง
คุณแม่สาครเดี๋ยวจะพาไปกฐินนะคะเนี่ยตะเวนกฐิน
อ่า
โอ้
จะใช้
ยค่ะ
ตะกร้าใบนี้แหละแต่มัน
ป้า
จ้า
เพราะว่า
มากว่าชอบไหมคะ
ชอบเพราะว่ามันมีฝาปิด
อืม
อ่า
จริงๆชอบจะไปหลายที่นะที่เราทำบุญกันอ่ะเขาจะมีตะกร้าแบบนี้อยู่แต่ว่า
จ้า
เขาไม่ใส่ฝาปิดให้ไงเราก็เลยแบบอันนี้แต่นี่ถูกใจ
อืมใช่
อันนี้มี
มากเลยคือสวยด้วย
มันมีฝาปิด
ล็อกด้วยนะคะมีล็อกด้วย
มันมีฝาปิดมีอล็อกด้วย
เนี่ย เออสวยด้วยนะคือสวยและแน่นแล้วแบบ
เราใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าเงินอะไรมันก็
คือเราแทงกระเป๋าตังค์ได้เลยนะป้าชอบแบบนี้ไง
อ่าใช่
หลายๆคนก็ซื้อกระเป๋ามาให้อยู่แต่ว่าถ้าตามสไตล์ป้าชอบหิ้วตะกร้านะอีกอันนึงลุงช็อปลุงบอกว่ามันไม่ได้หิ้วนานแล้วแต่นี่ก็จะหิ้วใบนี้แหละ
จ้า <laughs>
มันก็หนึ่งคือมันแน่นนะ
ใจแน่น
แน่นทำเองใช่ไหมพี่นิด
ใส่
แน่นแล้วก็คือมันแน่นแล้วมันแข็งแรงอ่ะ
นี่เลอะพอดีฝีมือ
อันนี้หวายมันบ่เนี่ย
โครงมันนะเป็นหวายกับไม้ไผ่โครงนะคะแต่ว่าอันที่สานนี่เป็นหวายเทียม
อ๋อโครงเป็นหวายไม่ไผ่ อ๋อสารเป็นหวายเทียมแต่โครงเป็นหวาย
แต่ว่าอันนี้นะ เลอะซังที่แบบฝีมือ
อ๋อสวยจริ
สวยใน
<laughs>
ง
ทีมนะคะ
นี่เนี่ยสวยสุดใน
อ๋อ
ค่ะ
ทีมโอ้โ
สวยสวยสวย
ค่ะฝีมือดีในทีมนะคะ
หเป็นไง
อ่า
นี่ข้างในแบบ
ค่ะ
สวยในทีม
นี้เลย
ค่ะ
เป็นแบบนี้
ค่ะ
ป้าแตนก็ล็อกใน อาหารเนี่ยก็ล็อกไว้กันสวย
นี่ไงปักเลยเรียบร้อยเลย
อาจจะเป็นกุญแจเล็กๆค่ะ
คือชอบแบบ คือเวลาเราไปงานอย่างเงี้ยมันถ้าเป็นกระเป๋าเนี่ยถ้าแบบตั้งได้สบายถ้าเป็นแบบสะพายปั๊บมันก็จะล้มบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะแล้วโทรศัพท์เรามันก็คลงเคลงคลงเคลงแต่เนี้ยเราจะมีคือเราจะมีเราป้าจะทำล็อกเอาไว้ข้างในแล้วใส่โทรศัพท์ใส่อะไรเป็นล็อกคิดเอาไว้ว่าข้างในใส่เป็นล็อกไว้เวลาถือแบบสบายเลย
ใช่
ถือสบายนะวางไหนก็ได้น่ารักด้วย
จ้า
แล้วก็เป็นของกลุ่มแม่บ้านด้วยจะได้โปรโมทให้พี่นิด
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เบอร์โทรเลยนะถ้าใครอยากจะสั่งเบอร์โทรเลยนะ
ขอบคุณค่ะเบอร์โทรนะคะ
เบอร์โทรจ้า
ถ้าทางกันเลย เดี๋ยว
062ค่ะ1749325ค่ะ ID ไลน์เบอร์นี้เลยค่ะเบอร์นี้เองค่ะขอบคุณนะคะนี่ขอบคุณป้าแตนอะไรค่ะ
จ้า
ค่ะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ป้าแตนชอบนะวัน
ค่ะ
ชอบ
จ้า
นี้เลือกเองนะ
ชอบ
ชอบ
คะคิดว่าป้าแตน
ก็เห็นเลยลาย
จะมักสีนะคะ
มันสีทองกับสีเขียวมันเข้ากันเลยแล้วมันก็
ใช่ค่ะ
มันจะแมทกันเลยน่ะมันพอดีไม่อลาม
จ้าพอดีแล้วมัน
นิดเลือกเอง
มากไม่
สวยไงไม่
คิดว่า
ขรึมมาก
อลัง
ป้าจะมักนะเพราะว่าป้าไม่ชอบสีแดงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ป้าไม่ชอบสีแดงไม่ชอบสีฉูดฉาด
นิดก็เลยเลือกสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนี่ก็
สวยสวย
คล้ายๆสี
ก็มีตะกร้าอันหนึ่งที่ถูกใจก็จะเป็นของพระอาจารย์ที่มาวันบวงสรวงอะไรที่เพิ่นมาแหล่เพิ่นมอบให้น่ะอันนั้นก็สวยแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบกระทัดรัดแล้วมันก็น่ารัก
ปีที่แล้วจ้า จ้า
คิดว่าอันใหญ่มันเบิกอัดยานมาเกะกาปลานะเพราะว่าปลาตัวเล็กอะนะเนาะ
เหมาะ อ่า นี่อันนี้พอดีเลยนี่ ถืออย่างนี้ได้เลยสบายสบายเลย
จ้าพอดีเลย พอดีเลย
สวยสวย โอเค
จ้า
ค่ะ
ยายชิก็ปิดประตูแล้วนะ
จ้า
ถ้าเปิดไว้
แอร์ออกหมดแล้ว
<laughs> เขาว่าลืมตลอด
เดินเข้าบ้านถึงรู้
คือเวลาไม่อยู่บ้านเขาล็อกนะ แต่ที่จริงมันต้องล็อกข้างใน
แต่ถ้าแบบเนี้ยใส่ลูกบิดถูกต้องนะเพราะมันงัดจากด้านนอกไม่ได้
อ่ะเรียบร้อย before after
แล้ว
มา
ดูนะจะเปลี่ยนอะไร
ผมงงกับช่างลุงนะ ที่จะทำโค้ง ไม่ดึงลงมาตรงๆ
งบเหลืองบเหลือ